มันร้อน
มันก็ต้องให้มัน ลงต่ำหน่อยว่า
ได้
ต้องถ่ายก่อน
อืม
เปิดเยอะนะ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายก่อน
เออช่างมัน ถ่ายไม่ถ่าย ไม่งั้นรอมือก็เสียค่าไก่ทีหกร้อย
เออแล้วข้างล่างไอ้ แล้ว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 ตัวถ่านอ่ะเองไปเดินอย่างงี้มาอย่างงี้มาเดินผ่านไปเลยเออ เอาเอาถ่านล่างถ่านถ่านออกถ่านล่างถ่านว่าให้ดูว่ามันออกถ่านโอเค เอาละแล้วก็ใส่ไปเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
แล้วก็ถ่านถ่านล่าง
ฐานล่างฐานล่าง
ถ่านล่างเอาออกมาให้ดูซิเป็นยังไง
ถ่ายวิดีโอเนี่ย
อ่าเอออ่าวิดีโออ่าวิดีโอเลยอืมมีคนถ่ายภาพนิ่งด้วยอ่า
ผมไม่ถ่ายวิดีโอถ่ายนิ่ง
อันนี้ล่างแล้วก็ ข้างบนข้างล่าง ข้างบนมี อ่า ปล่อยปล่องควัน อ่าละ ทีนี้ก็ปิด อ่าทีนี้ปิดตู้
ทำไมเพื่อนเข้าร่มเนาะบ้าน
อ่ะปิด
ปิดตู้ปิดตู้
ปิดตู้ปิดตู้
ปิด อืม
มันทำไฟไม่เป็นค่ะเตานี้ไม่ต้องใช้ค่ะใช้ไฟทำให้ไก่ข้างในข้างนอกมันแห้ง แต่ว่ายังไม่สุกเข้าข้างในแต่ว่าถ้าไฟมันมันแรงร้อนได้คือมันจะออกทั้งนอกข้างใน เราจะทำ สุกไฟ ถ้าที่มันนะที่ว่า ทางเนี้ยถ้าไฟตก ใช่ใช่ค่ะค่ะไม่ต้องไปบังคับ ว่าเราเรา
ตรงเนี้ยไม่ร้อนเลยนะทำไมกระจกไม่ต้อง
อืม
อะไร
ถ่ายภาพนิ่งไว้ ถ่ายภาพนิ่งนะผมถ่ายวิดีโอ อ่าเออเออเดี๋ยวภาพนิ่งอ่ะภาพนิ่ง
ดึงมาเลยดึงมาเลย
ภาพนิ่งนะครับผมวิดีโอ
อ่ะโอเค
เออ
ไม่
เอามาเลย
อืม เออ